เลเซ่หนึ่งในตัวละครขวัญใจของผู้อ่านเชนซอแมนทั่วโลกล่าสุดนะครับมีดราม่าเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้แล้วก็อาจารย์ฟูจิโมโตะผู้เขียนเชนซอแมนนะครับผมว่าอาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยไปเอานักแสดงหนังโป๊มาเป็นต้นแบบตัวละครเลเซ่นะครับแล้วแฟนคลับบางส่วนเนี่ยคือรับไม่ได้ที่เลเซ่มีต้นแบบมาจากนักแสดงหนังผู้ใหญ่ดราม่าเนี่ยเริ่มมาจากแฟนๆเกาหลีก่อนนะครับก่อนที่จะกระจายไปทั่วโลก Chainsaw Man The Movie ภาคของเลเซ่นะครับเข้าฉายที่เกาหลีแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากซึ่งพอมัน mass เนี่ยมันก็กลายเป็นที่พูดถึงใช่ไหมแล้วมันก็มีคนจุดประเด็นขึ้นมานะครับผมว่าเลเซ่เนี่ยได้รับต้นแบบมาจากนักแสดงหนังผู้ใหญ่ซึ่งเขาเนี่ยไปขุดคลิปคลิปหนึ่งมาซึ่งเป็นคลิปหนังโป๊นั่นแหละครับเป็นของนักแสดงหนังผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยสวมใส่ชุดเหมือนกับตัวละครเลเซ่เลยแต่ทว่าคลิปของเธอเนี่ยปรากฏขึ้นเมื่อปี 2013 แล้วซึ่งมันเป็นหนังผู้ใหญ่แนว BDSM นะครับก็คือแบบแนวรุนแรงอะไรแบบนี้มีการใส่โซ่แส้กุญแจมือนอกจากชุดที่คล้ายกันแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของปลอกคอมีสลักคล้ายๆกับตัวจุดระเบิดของเลเซ่และที่สำคัญก็คือเรื่องชื่อของนักแสดงคนนี้นะครับเธอชื่อว่าฮาเซลโลเซ่แฟนๆเนี่ยก็เลยคิดว่าชัดเลยฟูจิโมโตะแกไปเอาต้นแบบมาจากนักแสดงหนังโป๊คนนี้แน่นอนซึ่งพอเป็นแบบนี้นะครับแฟนคลับเนี่ยก็มีแบ่งออกเป็นหลายส่วนในตอนนี้นะครับผมแต่ว่าส่วนที่ดราม่ากันหนักๆเลยก็จะเป็นทางแฟนเกาหลีนะครับส่วนแฟนอินเตอร์เนี่ยก็จะรู้สึกแบบมันก็สมเป็นฟูจิโมโตะดีนะครับผมคือเอาตัวละครหนังโป๊เนี่ยมาเป็นตัวละครหญิงของเรื่องตัวเองแต่ทว่าคนที่ดราม่าเนี่ยก็จะมองว่าการทำแบบนี้เนี่ยนอกจากมันไปเอาแบบขโมยบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงแล้วยังไม่เคารพตัวละครที่ตัวเองเขียนอีกนะครับมันเป็นการนำตัวละครผู้หญิงเนี่ยมาใช้ทางแบบวัตถุทางเพศอะไรประมาณนั้นซึ่งก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมานะครับผมคือดราม่าเนี่ยใหญ่โตมากๆซึ่งต้องบอกว่าอาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยแกมักจะโดนดราม่าเรื่องพวกนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับด้วยความที่มังงะเชนซอแมนเนี่ยมันค่อนข้างมีความแบบว่าสอดแทรกเรื่องพวกทางเพศอะไรแบบเนี้ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับตัวละครหญิงเนี่ยมีการแบบยั่วยวนมีความดึงดูดสูงทำให้ชาวเน็ตบางกลุ่มเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยชอบอาจารย์ฟูจิโมโตะโดยเฉพาะใน X นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ชอบอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสไตล์ของอาจารย์ฟูจิโมโตะแกแต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันใดๆนะครับว่าเลเซ่เนี่ยมีต้นแบบมาจากนักแสดงหนังโป๊จริงหรือเปล่าเพราะว่าคนเนี่ยก็มีการเอารูปอื่นๆของนักแสดงคนอื่นๆหรือว่านางแบบต่างๆเนี่ยว่าชุดเนี้ยเขาก็ใส่กันเป็นเรื่องปกติมันเป็นชุดที่เป็นเหมือนธีมที่แบบคนมันก็ใส่มันไม่ได้มีแค่นักแสดงหนังผู้ใหญ่คนนี้คนเดียวที่ใส่แต่ประเด็นก็คือเรื่องชื่อของนักแสดงคนนี้นะครับผมก็คือมันค่อนข้างสอดคล้องกับเลเซ่ของเราก็เลยกลายเป็นดราม่าใหญ่โตเถียงกันในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับระหว่างที่แฟนๆเนี่ยกำลังทำสงครามดราม่ากันอยู่ใน X อาจารย์ฟูจิโมโตะของเรานะครับก็พลาดไม่ได้นะครับผมที่ต้องมาโพสต์แต่ทว่าอาจารย์แกเนี่ยไม่ได้มา ยุติศึกดราม่าเลยทั้งนั้นนะครับอาจารย์แกเนี่ยมาโพสต์บอกว่าผมขอแนะนำโดนัทพิกาจูจากมิสเตอร์โดนัทเพราะว่ามันอร่อยมากนี่คือสิ่งที่อาจารย์ฟูจิโมโตะโพสต์มาล่าสุดนะครับก็คือแนะนำให้ไปกินโดนัทพิกาจูในมิสเตอร์โดนัทนะครับผมเป็นเหมือนแบบของเข้าใหม่นะครับอาจารย์แกเนี่ยก็ไปกินมาแล้วว่าอร่อยมากมาแนะนำแต่ทว่าในโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ว่าสรุปแล้วเรเซ่มาจากตัวละครหนังโป๊จริงหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับนี่ก็เป็นดราม่าโดยรวมที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพูดคุยกันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ